วัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Stick War Legacy ก็ได้ วันนี้พวกเราจะมาเล่น การแข่งขันนะครับ ผม ตอนนี้ มาเล่นกันเลย ยังยังยังพร้อมไป การแข่งขัน ผมจะใช้เป็นประมาณนี้แหละ นี่คือป้อมของผม เราจะตี คนขุดแร่ฝั่งนู้นก่อน นะครับ แล้วฝั่งเขาจะแบบ จะเป็นแบบไม่ใช่สกินอะไรเลย แล้วก็จะตีฝั่งเขาครับ เพราะฝั่งเขามีศัตรูน้อย โอเคไป มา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  ไปไปไปครับไป ธนูยิงโดนไหมโดนโดน
ที่ว่าเอาไปให้ไอ้พวกไอ้โอ๊กไอ้แพทตอนนั้นน่ะ โอ๊กเอาไปแช่เลยมึงเอาไปทำไม ไปเอาไปเขี่ยให้ไก่กินแล้วก็ไปแช่ออก ไป
โอเค แล้วก็บุกกันเลยนะครับ บุกให้บ้านเขาแตกไปเลย ครับผม โอเคเขาบุกบ้านให้เขาแตกไปเลย แล้วก็จัดการจัดการเอออย่างนั้นแหละ เออเออ จะชนะแล้ว เออจะจะชนะแล้วเออ เออชนะ โอเคโอเคชนะเร็วชนะเร็ว ไปไปไป โฆษณาแป๊บ โอเคไปไปไป ว้าวว้าวว้าว ไปไป สู้กับอะไรครับ อะไรทัก ทั้งสองทีมเริ่มต้นด้วยทองจำนวนมาก ต่อไป พร้อม อะไรกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกัน ครับ โอเค ผมจะไม่ใช้จำเวท ทุกทีผมจะไม่ใช้จำเวทเพราะผมไม่ชอบ ถึงมันจะบื้มได้สนุกเท่าไหร่เถอะ แต่ยังไงมันก็ไม่ชนะอยู่ดี โอ้ยกระจอกกว่าฝั่งนู้น เจ้าเวท มาแล้ว ชนะวู้ นะครับ สองนาทีต้องเลย โฆษณาโฆษณาไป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  ไปไป ไปไป ไปต่อไปต่อไปต่อ สิบกว่าวิไม่สิ่งโอเคไปไปไป ไปไปไป โอเคไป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  ไปครับไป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  โอเคโอเคไปไปไป เดี๋ยวก็ผิดก็ผิด เดี๋ยวฟังครับ จะทิ้ง พวกผมไม่อยู่ ไปเร็วๆ
อะไร
อะไร
เรียกน้องไม่ใช่เรียกเอง น้อง แม่กับฉันจะไปน้องมาเลย
มามามา มาเลยครับ บุกเลยบุกเลยบุกเลย ฝั่งฝั่งนู้นยังไงก็แพ้ กินข้าวไม่มีล้างจานกูก็ไม่ล้าง โอเคไปไป
เจ็บ
ตอนกูเรียนจบป กูวิ่งไล่ตบเด็กอนุบาลเต็มหาเด็กปห้าจะท้าต่อย
เฮ้ย
สู้เขาไม่ค่อยจะได้กูเลยท้าต่อย
โอเค
ตอนกูเรียนจบปหกกูวิ่งไล่ตบเด็กอนุบาล เด็กตีนหมาเด็กปห้าจนท้าต่อยสู้เขาไม่ค่อยจะได้กูเลยไม่ค่อยจะท้าต่อย
มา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 
เฮ้ย แพ้นี่จะดึงน้องทำไม
ไม่ได้จง
มันดึงน้องอ่ะ
ไม่ได้ดึง
เอาชิบหายแล้ว
แต่หนูไม่ได้ดึง
ดึง
ไม่ได้ดึง
กินข้าวไม่มีเรื่องจานกูก็ไม่เรื่อง ตอนกูเรียนจบปหกกูวิ่งไล่ตบเด็กอนุบาล เด็กไตหมาเด็กปห้าจะแท้ไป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  ด่าเลิกมาเถอะ โอเคไปไป โอเคครับ ก็จบแล้ว วิ่งครับวิ่ง หนึ่งสองปุ๊บ ไปไปไป
Defend.
ไปมา โอเคไป
ทุเรียนหมอนทองของภูเขากลีบบัวและใบเตยหอมที่เยอะที่สุด เส้นเท่านั้นไม่ว่า
ไปไป โอเคโอเคไปไปไป เป็นไงบ้างมาดู
เอาขวดที่มันมีครึ่งเดียวดิ
โอเค
ถ้าอันเต็มมา ข้างบนน่ะเออน่ะเอามา
โอเค ไอ้ตัวเหล็กจะเปิด เออเร็วเร็วเร็ว อย่าอย่าเฮีย เฮียเฮียชิบหายแล้ว แพ้แน่ โอ้ย
Defend. Attack.
แพ้ก็แพ้ โอเคพอจบคลิป ได้